ลูกาบทที่ 18 ข้อ 15 ถึงข้อ 30 พร้อมคำอธิบาย โครงร่างขอไข่เหมือนเด็กเล็กๆ ข้อ 15 ถึงข้อ 17 ลูกาบทที่ 18 ข้อ 15 แล้วเขาอุ้มทารกมาหาพระองค์ เพื่อจะให้พระองค์ทรงถูกต้องทารกนั้น แต่เมื่อเหล่าสาวกได้เห็นก็ติเตียนคนเหล่านั้น ลูกาบทที่ 18 ข้อ 16 แต่พระเยซูทรงเรียกเขามาและตรัสว่า จงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเรา อย่าห้ามเขาเลย เพราะว่าอาณาจักรของพระเจ้าย่อมเป็นของคนเช่นนั้น ลูกาบทที่ 18 ข้อ 16 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าห้าม หรือหน่วงเหนี่ยว กีดกัน ลูกาบทที่ 18 ข้อ 16 คำอธิบาย 2 อธิบายคำว่าอาณาจักรของพระเจ้า ดูบทที่ 4 ข้อ 43 คำอธิบาย 2 ลูกาบทที่ 18 ข้อ 17 เราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่า ผู้ใดไม่ได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเหมือนอย่างเด็กเล็กๆ ผู้นั้นจะเข้าไปไม่ได้เลย ลูกาบทที่ 18 ข้อ 17 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าเด็กเล็กๆ พวกเด็กๆที่ไม่ถูกเติมเต็มหรือครอบงำด้วยทัศนะที่เก่าๆ ย่อมง่ายที่จะต้อนรับความคิดใหม่ๆ ดังนั้นมนุษย์จำต้องเหมือนกับเด็กเล็กๆ คือมีใจซึ่งไม่ถูกครอบงำ และต้อนรับอาณาจักรของพระเจ้า ดุจเป็นของใหม่ โครงร่างคอควายละทิ้งทุกอย่างติดตามองค์มนุษย์พระผู้ช่วย ข้อ 18 ถึงข้อ 30 ลูกาบทที่ 18 ข้อ 18 มีขุนนางผู้หนึ่งทูลถามพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ผู้ประเสริฐ ข้าพเจ้าควรทำประการใด จึงจะได้ชีวิตนิรันดร์เป็นมรดก ลูกาบทที่ 18 ข้อ 18 คำอธิบาย 1 ข้อ 18 ถึงข้อ 30 ให้ดูคำอธิบายในมัทธิวบทที่ 19 ข้อ 16 ถึงข้อ 29 ลูกาบทที่ 18 ข้อ 18 คำอธิบาย 2 อธิบายข้อความข้าพเจ้าควรทำประการใด ดูบทที่ 10 ข้อ 25 คำอธิบาย 2 ลูกาบทที่ 18 ข้อ 19 พระเยซูตรัสแก่เขาว่า ท่านเรียกเราว่าประเสริฐทำไม ไม่มีผู้ใดประเสริฐเว้นแต่พระเจ้าองค์เดียว ลูกาบทที่ 18 ข้อ 20 ท่านรู้จักพระบัญญัติแล้ว ซึ่งว่า อย่าคบชู้ อย่าฆ่าคน อย่าลักทรัพย์ อย่าเป็นพยานเท็จ จงนับถือบิดามารดาของตน ลูกาบทที่ 18 ข้อ 21 คนนั้นจึงทูลว่า บรรดาข้อเหล่านี้ข้าพเจ้าได้ถือรักษาไว้ ตั้งแต่เป็นเด็กมา ลูกาบทที่ 18 ข้อ 22 เมื่อพระเยซูได้ยินอย่างนั้นจึงตรัสแก่เขาว่า ท่านยังขาดสิ่งหนึ่ง จงไปขายบรรดาสิ่งของซึ่งท่านมีอยู่ และแจกจ่ายให้แก่คนจน แล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ทั้งหลาย และจงตามเรามา ลูกาบทที่18ข้อ23แต่เมื่อเขาได้ยินเช่นนี้ก็เป็นทุกข์นักเพราะเขามั่งมีมาก ลูกาบทที่18ข้อ24เมื่อพระเยซูเห็นเขาเป็นทุกข์เช่นนั้นจึงตรัสว่าคนมั่งมีจะเข้าในอาณาจักรของพระเจ้าก็ยากยิ่งนัก ลูกาบทที่18ข้อ25เพราะว่าตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าในอาณาจักรของพระเจ้า ลูกาบทที่18ข้อ25คำอธิบาย1อธิบายคำว่าเข็ม ในภาษากรีกเป็นคำศัพท์ที่แตกต่างกับเข็มในมัทธิวและมาระโกนี่เป็นศัพท์ที่ศัลยแพทย์ใช้กัน ลูกาบทที่18ข้อ26ฝ่ายคนทั้งหลายที่ได้ยินจึงว่าถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ ลูกาบทที่18ข้อ26คำอธิบาย1อธิบายข้อความถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ ถ้าอย่างนั้นแปลตามตรงคือและ ลูกาบทที่18ข้อ27แต่พระองค์ตรัสว่าสิ่งที่มนุษย์เหลือกำลังที่จะกระทำได้แต่พระเจ้าทรงกระทำได้สารพัด ลูกาบทที่18ข้อ28เปโตรจึงทูลว่าดูเถิดข้าพเจ้าทั้งหลายได้สละทุกสิ่งที่ตนมีและได้ติดตามพระองค์มา ลูกาบทที่18ข้อ29พระองค์จึงตรัสแก่เขาเหล่านั้นว่าเราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่าไม่มีผู้ใดที่ได้สละเรือนภรรยาพี่น้องบิดามารดาหรือบุตรเพราะเห็นแก่อาณาจักรของพระเจ้า ลูกาบทที่18ข้อ29คำอธิบาย1อธิบายข้อความเพราะเห็นแก่อาณาจักรของพระเจ้า ในมัทธิวบทที่19ข้อ29เป็นเพราะเห็นแก่นามของเรานี่เป็นการชี้บ่งว่าอาณาจักรของพระเจ้าก็คือตัวขององค์พระผู้ช่วย นางเล็บดูบทที่17ข้อ21คำอธิบาย1ลูกาบทที่18ข้อ30แล้วจะไม่ได้รับผลตอบแทนหลายเท่าในยุคนี้และชีวิตนิรันดร์ในยุคหน้าด้วย ลูกาบทที่18ข้อ30คำอธิบาย1อธิบายคำว่ายุคนี้ แปลตามตรงคือในเวลานี้